สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเอ็มจากประเสริฐเจริญยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้านะครับผมมาดูรถกระบะแบรนด์ Chevrolet อีกหนึ่งคันนะครับผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะครับผมสภาพสวยงามนะครับสีขาวมุกเดิมๆนะครับผมในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้นะครับผมตัวรถเนี่ยเป็น Chevrolet Colorado นะครับผม New X-Cab สองจุดห้า นะครับ แอล ที เป็นตัวหน้าใหม่นะครับ FGT เป็นโฉม MY สิบเจ็ด นะครับจด ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถคันนี้นะฮะในส่วนของราคาเนี่ย ทางเต็นท์เราตั้งอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะในส่วนของรายละเอียดบริเวณด้านหน้าตัวรถนะครับผมกระจังหน้าตรงที่คาดเนี่ย จะเป็นโครเมียมสวยๆกันเลยมาด้วยโลโก้ของ Chevrolet อยู่ตรงกลางนะครับผม อ่า ในส่วนของไฟหน้าต่างๆเนี่ยโฉมหน้าเป็นอ่าตัวใหม่นะครับผมไม่มีรอยขูดขีดหรือขุ่นมัวแต่อย่างใดเลยนะฮะ มาพร้อมไฟตัดหมอกสวยๆกันเลยนะครับรถเป็นสีขาวมุกแท้เดิมนะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวผมพาถัดไปดูในส่วนของบริเวณด้านข้างกันต่อนะฮะในส่วนของบริเวณด้านข้างมาพร้อมกับแม็กแต่งนะครับผมแล้วก็ยางใหม่นะฮะ ในส่วนของแม็กแต่งยางใหม่เนี่ยคือเราจัดให้แบบใหม่ๆเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของเบอร์ยางจะเป็นยางเบอร์ สองสามห้าทับสี่ห้า ขอบ สิบแปด นะครับผมยางใหม่ๆเลยลายสวยๆกันเลยนะครับผม ในส่วนของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับมือจับเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาลูกค้าไปดูในส่วนของบริเวณภายในตัวรถอ่าแล้วก็ห้องโดยสารกันต่อนะฮะ โอเคนะครับผมในส่วนของบริเวณภายในตัวรถแล้วก็ห้องโดยสารนะครับผมสภาพโอเคเลยสวยเลยตรงคอนโซลต่างๆนะครับไม่มีรอยขูดรอยขีดรอยถลอกอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ อ่าจอเทปวิทยุเป็นแบบสัมผัสใช้งานได้ปกติเชื่อมบลูทูธนะครับผม ฟังวิทยุสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้แบบปกตินะครับ ในส่วนของจอเทปเนี่ยเป็นเดิมๆแผงแอร์ก็เป็นเดิมๆนะครับรถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ รถคันนี้นะครับผมเลขไมล์จะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพั พันสามร้อยแปดสิบ กิโลตีไป หกหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผมถือว่าน้อยมากนะครับผมสำหรับรถ Chevrolet นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ อ่าโดยรวมบริเวณด้านในเนี่ยสภาพสวยงามถือว่าเป็นน้องป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะฮะในส่วนของเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับผมสวยๆกันเลย เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของซอกในแผงประตูกันต่อนะครับผมอ่าซอกในแผงประตูนะครับรอยน็อตต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะครับรถไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับไม่ได้มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับรถมาสภาพนี้เลยนะครับเรา แค่ล้างแล้วก็เอามาจอดขายอาจจะมีเก็บรายละเอียดเก็บสีนิดหน่อยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบริเวณท้ายรถกันต่อนะครับ อ่าในส่วนของบริเวณท้ายนะครับยังคงความเดิมของเชฟนะครับไม่ได้มีการแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับมีกันชนท้ายให้นะฮะอ่าโลโก้ของเชฟยังอยู่นะครับ อ่าในส่วนของ Colorado แอล ที ก็ยังอยู่นะครับผมในส่วนของไฟท้ายต่างๆไม่มีรอยขูดขีดถลอกอะไรไม่มีทั้งนั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับผม ในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะครับรอยน็อตก็ยังอยู่ครบนะครับผม รถไม่ได้มีการชนท้ายจิ้มท้ายแต่อย่างใดนะครับ อ่า โอเคนะครับ ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีประมาณนี้นะครับรถอ่าเป็นรถเดิมๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบริเวณห้องเครื่องกันต่อนะฮะ อ่าในส่วนของบริเวณห้องเครื่องนะครับผมรถคันนี้ห้องเครื่องเนียบมากนะครับ ตัวห้องเครื่องตัวเครื่องเนี่ยตัวเครื่องแห้งๆเลยไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ อ่าไม่มีนะครับผมจุดไหนที่มีคราบน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันอะไรต่างๆเยิ้มไม่มีนะครับผมไม่มี ตัวคานหน้าเนี่ยเดิมๆมีรอยของฝากระโปรงนะครับผม เดิมๆเลยตัวน็อตต่างๆไม่มีการขยับนะครับผม ตัวน็อตฝากระโปรงเองก็เช่นกันนะฮะไม่ได้มีการขยับอะไรทั้งสิ้นนะครับผม อ่าฝากระโปรงเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับรถไม่ได้มีการจิ้มหน้าแต่อย่างใดนะครับผมในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆในในชิ้นส่วนเครื่องแต่ละอันเนี่ยก็ยังอยู่ครบมกก็ยังอยู่ครบนะครับรถคันนี้ถือว่าสภาพโดยรวมโอเคแล้วก็เป็นยังปีใหม่อยู่นะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับผมขออนุญาตย้ำราคาอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันรถคันนี้นะครับผมราคาเนี่ยเต็นท์เราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนหรือ Facebook Fanpage ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ